เอายานางใส่แล้วพี่น้อง น้ำยานางใส่ บ่ต้องยี้ไปซื้อมา เอามาใส่เลยพี่น้อง หน่อไม้สดๆ เลยพี่น้อง เอาข้าวเบือใส่
ละลายมันก่อน บ่พอดอกน้ำ
เอาบ่ กินมันเลย มันอยู่เจ้า น้ำ น้ำปรุง
เปิดเอาแน่นี่ก็ได้
บ่ ในน้ำกวดนี่ก็มี เอามาโลด น้ำกวด
ข้าวเบือใส่แล้วพี่น้อง
กินจองมา จองหนึ่งพอแล้ว
ให้ข้าวเบือมันละลายเนาะ โอ้ เต็มหม้อเลยพี่น้อง
บ่ตกแล้วน้ำลาย
ค้างไฟให้หม้อมันพดบัดนี้ รอจักบึดหนึ่งพี่น้อง
ปรุงสิ ปรุงแล้ว
นี่
เอาเห็ดใส่แล้วพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็รอให้หม้อพดเด้อครับ หลังจากหม้อพดแล้ว
เทลง
เทปลาแดกปรุงลงไปพี่น้อง
ใส่ได้แซ่บหลาย
ใส่ผงนัวพี่น้อง
ตกใจเลยเนาะ จองก่อน
มันบ่เปิดโซลาร์เซลล์
เปิดจังได๋ มันบ่เปิดเอง
โอ้ย พันนั่นแหละ มันบ่เปิด สิได้หุ่ง
เห็นบ่
เออ
ใส่น้ำตาลนิดนึง
พันก่อน
ขาดบ่ได้ น้ำตาลใส่นำพี่น้อง เอาเกลือใส่นำ
ใส่ดีเด้อ ทนได้เด้อ บ่เกิด
เปลี่ยนเกลือนะ
ซีมเลยพี่น้อง
เค็มแล้วมันจะมาเปลืองในน้ำ
บ่พอปลาแดก เอาปลาแดกใส่ต่อพี่น้อง
หอมอะไรปลาแดก
เค็มเค็มจ้า
อันนี้แอนนาคนขี้ดื้อ
แล้ว เฮ็ดเร็วๆ เฮ็ดให้มันสุกเร็ว
หัวลูกม.5นี่บ่
หนูอยาก
อยากมื้อไปหาใหม่ หาเอาอยู่
นั่นไปหาอยู่ค่ะ
เออ จะบ่ได้งานจะก็ไปผู้เดียวจ้ะ
ไป ไป ขอไปบ่เป็น อุ๊ย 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 อุ๊ย
อยู่กับพ่อกินเลยลูกหมา
เอาปลาแดกใส่เติมเจ้า
ใส่เยอะๆ อร่อย อร่อย
นี่คืออ้ายหม้อนี่บ่ได้เฮ็ดเค็ม บ่ได้เฮ็ดขม
มันมีขมดอกไปอีก
เอาซีมเบิ่งอีก พอดีละบอย โอเคแล้วพี่น้อง
ปลาแปลกบ่แซ่บ
แซ่บเลย
แกงใหม่
เหลือขั้นตอนสุดท้ายพี่น้องจ๋า เอาผักขะแยงลงใส่แล้ว
ล้นจ้า
ก็ได้
มากินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า
แกงหน่อไม้ใหม่ๆ พี่น้อง ไปหามาแล้วก็ปอกทับต้มแกงเลยเจ้า
พอแล้วค่ะเอ้ย
เอาเขา แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง กินนำกันเด้อ บ่ได้ใส่หยังหลายพี่น้อง แกงแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย ยอดกระถินเนี่ยพี่น้อง มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง โอ้ย ฮ้อน ครับ ยอดกระถินพี่น้อง ผักกุ้ย เออ ไปกินข้าวหน่อยกว่า
เอ้า แซ่บเกิน เอาแว่